ใหญ่มาก
โอ้ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว ตัวใหญ่มาก Khunkhao โอ้โห Khunkhao
ใหญ่บ้าใหญ่
โอ้โหปลาตัวใหญ่มากเลย Khunkhao โอ้ย วันนี้พาน้อง Khunkhao มาที่ค่ายบางกุ้งไม่ใช่บางกุ้ง <laughs> พาน้อง Khunkhao มาดูปลามาเลี้ยงม้ามาไหว้พระ เนอะ มาดูนักมวยด้วยโอ้โห น้องเขาซื้อผักบุ้งเหรอ Khunkhao บอกซื้อผักบุ้ง
เลยจะไอ้รุ่นเอาคนละกรัมปะ
Khunkhao เลี้ยงม้าเหรอโอ้โห ปล่อยไปลูกเดี๋ยวมันงับมือนะปล่อยปล่อยครับลูกเออ ให้ตัวอื่นบ้างครับ Khunkhao อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ปล่อยเลยน้องปล่อยเลยน้องปล่อยเลย น้องกัดมือน้องนะปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยน้องปล่อยเลย นี่ไงนี่ไง
ตัวนี้ไง Khunkhao ลูก
เอาให้ตัวนี้ด้วยให้ตัวนี้ด้วยเอาปล่อยเลยน้องปล่อยมือเลย
ปล่อยนะเดี๋ยวมางับนะ
ตัวนู้นด้วยตัวนู้นด้วย
โอ้ตัวเป้งเลย Khunkhao
ให้ตัว
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยเลยเขาลูก ไม่ต้องหยิบนะครับ
ต้องหยิบสกปรกเอาอันนี้
เอาใหม่ครับลูก
ปล่อยเลยน้องปล่อยเลย
เขาให้ตัวอื่นมั้งครับลูก
ให้ตัวนี้มั่งให้ตัวนี้มั่ง
เฮ้ยเข้าใกล้ไปเขา
นี่ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ เอาปล่อยเลยน้องปล่อยเลยเดี๋ยวมันกัดมือปล่อยเลยลูก
อ่า <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอานี่เอาที่ไม้ที่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาให้เสร็จแล้วหนูก็ปล่อยเลย
เอาเขาเอา
น้องปล่อยเลยปล่อยเลย
มันงับกันอ่ะปล่อยเขาปล่อยเดี๋ยวมันกระชากมือนะลูก Khunkhao มาตรงนี้แล้ว นี่มาแล้วนี่ไง Khunkhao มาแล้วไง คุณข่าวไปให้ตัวเล็กมั้งไหมข่าวมานี่แล้ว ข่าวตัวนู้นไม่ได้กินนะตัวเล็กนะเล็กจิ๋วเลยมะ ไปครับไป เดินวิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยวิ่งอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอาใกล้นะน้อง
อย่าเข้าใกล้นะครับคุณข่าวนู่นให้ตัวเล็กให้ตัวเล็ก ข่าวให้ตัวเล็กนะ ให้ตัวใหญ่ด้วยลูกอ่ะ ปล่อยครับลูก
ปล่อยเลยน้องปล่อยเลย
น้องข่าวให้ตัวเล็กเร็ว
ให้ตัวเล็ก
ตัวเล็กหิวแล้ว อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ขาวเอาเลยให้น้องตัวเล็กให้อิ่มเลยเนี่ยตัวใหญ่เขากินเยอะแล้ว
ให้ตัวเล็ก ให้ตัวเล็กหนูให้เสร็จหนูปล่อยเลย
ตัวเล็กอยู่นี่ลูก เป็นแล้วเป็นแล้ว วันนี้ไม่มีแดดเลย ดีมาก
อย่าเข้าใกล้นะเดี๋ยวมันอย่าเข้าใกล้นะน้องอย่าเข้าใกล้นะ
คุณข่าวชอบไหมครับ คุณข่าวชอบไหมครับ อ้าวพ่ออยู่ตรงนี้ลูกโอ้โห
ถืออย่างนี้น้องถืออย่างนี้นะน้องถือแบบนี้นะเขาได้อาหาร เขาไปให้เร็วไป
เขาให้ตัวเล็กเขา
น้องเขาให้ตัวเล็ก
เอาตัวนี้จะมาหาพ่อแล้ว โอ้ย
เขาไปให้พี่เขา พี่น่ารักมากเลยบอกเขาที่
การข่าวเดินไปดูที่มีคนถูกล่ามด้วยนะ นี่ ข่าวเร็วเดินไป เห็นไหมเนี่ย โอ้ เนี่ยครับ ลูกปั้นเก่าๆหรือเปล่าเนี่ย ข่าวรถ เนี่ยคุณข่าวถ้าทำไม่ดีอ่ะถ้าเป็นเด็กไม่ดีอ่ะรู้ไหม ก็จะโดนลงโทษนะรู้ไหมครับเพราะนั้นเราต้องเป็นเด็กดีเนาะ รู้ไหมครับลูก ไปเดี๋ยวพาน้องเขาไป เลี้ยงปลาเนาะ อ่ะไป โอ้มีไดโนเสาร์ด้วย เขา เดี๋ยวมาดูไดโนเสาร์ดิไหม
อุ้ยน่ากลัวละ นี่ไง
เข้ามา อุ้ย เข้ามา เฮ้ยเขานี่ตัวอะไรเนี่ย พอไม่รู้นะโอ้มันดุมากเลยนะตัวเนี้ย โอ้โห เฮ้ยมันกัด Khunkhao แน่ เฮ้ยทีเล็กหรือเปล่านะตัวนั้นน่ะ ดูดิ ไหนไปดูดิเขาเดินไปจับฟันมันดิ เขาเร็ว เขา เฮ้ยนี่ตัวนี้อะไร คอยาว โอ้คอยาว เฮ้ยมีไข่ไดโนเสาร์ด้วย เบบี้ไดโนเสาร์นะ Khunkhao
มันคือเรียกว่าไดโนเสาร์ตัว
โอ้
ไข่ลูก
ใช่ทีเล็กไหม ลูกเหรอลูกไดโนเสาร์เนาะ ไปดูไทรเซราทอปส์สิป่ะ แถวนี้ ไทรเซราทอปส์ ไทรเซราทอปส์นะ นี่ตัวนี้ก็ไดโนเสาร์กินพืชนะ Khunkhao ไดโนเสาร์กินพืชนะ นี่ โอ้โห จับมันกัดนะ เฮ้ยสไปโนซอรัสนี่นะตัวเนี้ย Khunkhao เฮ้ยสไปโนซอรัส Khunkhao นี่ตัวเนี้ย ใช่ ใช่ไหมสไปโนซอรัสนะ ขาวเป็นไง อะไรเหรอกุ๊กไก่เหรอ เอาไปดูกุ๊กไก่กันไป เฮ้ยมีนกบินด้วยนี่ไดโนเสาร์บินได้นี่ อุ้ยไดโนเสาร์บิน บินไหนไปจับดิเหงา ไปจับสิ บินได้ไหม ไปดูกุ๊กไก่ดีกว่าไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยกุ๊กไก่ อุ้ยอุ้ย เอาเขาเร็ว <laughs> ไปเลี้ยงปลาดีกว่าไปลูกไป น้องเขาจะพาไปดูอูฐอีกแล้ว โอ้ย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  อูฐอยู่นู่นครับลูกนี่ตัวนี้ม้านะ ตัวนี้เรียกว่าม้า ตัวนี้เรียกว่าม้าคึกคักนะลูก ระวังม้ากัดด้วยนะลูก อุ้ยนี่อูฐเห็นอูฐไหมของเขา อุ้ยอูฐเขา คุณเขาบอกว่าอะไรนะอูฐผมบอกน่ากิน <laughs> อุ้ยนี่อูฐนะน้องๆเรียกว่าอูฐนะ อูฐนี่น่าจะมาจากประเทศทางแบบ ทะเลทรายอะไรเงี้ย อาหรับอะไรพวกเนี้ยนะ น้องๆ ไม่ใช่สัตว์ประจำชาติเราเนาะ โอ้นี่ม้า
ดูที่เนี่ยไปนั่งไอ้ตัวนั่นน่ะ
ข่าวนี้แกะ เรียกว่าแกะนะอย่าเข้าไปนะลูก หมากัดได้เนี่ยตัวนี้ดุ น้องๆคนไหนมาโซนนี้ระวังนะหมาดุนะหมากัดนะโซนนี้หมาดุนะ ไป บายบายแกะ โอ้โหอาหารปลาเต็มเลย เดี๋ยวคุณขาวพี่จะถ่ายรูป <laughs>
นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
แม่ลงไปทางนู้นนะ แม่มาฝั่งนี้ก็ได้
มานี่มานี่
โอ้โห นี่แม่น้ำแม่กลองสวยมากน้องๆ เอางมาแล้ว เอาน้องคุณข่าวครับ เอาอาหารปลาไปลูก เอาอาหารปลาครับเร็วหยิบลูก
อาหารปลาก่อน
หยิบนี่เขาอาหารปลา มาทางนี้ลูก เขาจะออกทางนั้นลูกมาทางนี้ครับ อ่ะ มาเจ้า
มาตักเทียน มาตักเทียน
โอ้ โยน
ขึ้นไม่ได้อย่าอุ้มน้องให้ยายจับ
อุ้ยอุ้ย โอ้ยปลาเต็มเลยน้องเขา โอ้โห โอ้โหมีปลาจาระเม็ดด้วยน้องเขา เขามีปลาจาระเม็ดด้วยเห็นไหมโอ้โห ปลาตะเพียนของเขา ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนแดงนะ โอ้ปลาจาระเม็ดตัวใหญ่มากเลยดูดิน้องๆว้าย
ไป นู่น โอ้ยกระโดด
โอ้ยกระโดดแล้วเขา
เอาน้องให้เยอะๆเลยลูกไป
น้องเขาให้เยอะเลยครับ โอ้ โห ปลาจาระเม็ดตัวใหญ่มาก
มานี่ยายอุ้มมายายก็โยนสูงที่อุ้มนี่นะ โอ้ตัวใหญ่เม่งเลย
ใหญ่เล็ก
โอ้ปลาอะไรตัวใหญ่เม่งเลย
ปลาจาระเม็ดปลาจาระเม็ดนะครับ ปลาเปกู โอ้เขาเห็นไหมนะ โอ้ตัวเบ้งเลยเขา โอ้น้องๆดูดิปลาจาระเม็ดเยอะมากเลยตัวใหญ่มากเลย นี่คุณข่าวเดี๋ยวพ่อจะให้บ้างนะ ข่าวดูพ่อให้นะนี่ถุงนี้เลยนี่ โอ้โห เขา
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
โอ้โหปลาตัวใหญ่มากเลยเขา โอ้ย
โอ้ยโอ้ยกระโดด
นี่กระโดดเห็นไหมกระโดดกินของน้องเขาหมดเลยเห็นไหม
โอ้ ดูดิเขา
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ปลาตะเพียนตัวใหญ่มากเลย
ให้ยายแจ๋วแกะให้ยายแจ๋วแกะดูเอง
ปลาดิ ปลาดิ
เขายืนเหรอ โอ้โห
ได้
เขาให้เยอะครับเขาให้เยอะเลย
ปลาใหญ่บุญปลาใหญ่บุญ หาแล้ว หาแล้ว
เขาให้เยอะเลยเดี๋ยว เขาดู
น้องเขาเทเลย เอาน้องเขาเทเลย
โอ้ เดี๋ยวน้องคุณเขาจะพาไปดูกวางต่อเนาะ โอ้ยกวางลูก อุ้ยเจอกุ๊กไก่ก่อนเลย นี่กวาง เขา นี่กวาง เห็นไหม โอ้ เต็มเลยของเขา
ปลากียา
กวางตัวเบ้งเลยอุ้ยอยู่นี้เอง อยู่เรานี่เองว้ายว้ายว้าย
ปลากียา
กวางกินหญ้าครับ เป็นไงน้องขาว
กิน
โอ้โหเป็นฝูงเลยมีกวางตัวเล็กด้วยเห็นไหมกวางตัวเล็ก ตัวเล็ก ไงขาวไปดูอูฐไหม นี่อูฐตัวเบ้งเลย เขา มาดูอูฐตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ตัวเบ้งเลย ใหญ่ มีตัวอะไรไก่ป่าเหรอ เขาไปดูไก่ป่าไหม
ใหญ่
นี่มีอูฐด้วยครับน้องๆ
ใหญ่มาก
โอ้ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว ตัวใหญ่มากเหงา เอาไป พ่อพาไปดู นกยูงดีกว่าไอ้ไก่งวงมีไก่งวงด้วยนะ นกยูงขาว นี่ครับนกยูงครับเรียกนกยูงนะ โอ้ขนน้องสวยมากเลย เห็นไหมนกยูงขนสวยมากเลยเขา เห็นไหมโอ้แอบแล้วนู่นเขาไม่ให้เห็นเรานี่
มาดิ
กระต่ายอีกแล้วของเขา
ได้
กระต่าย อยู่ในกรงอย่าจับนะลูก ครับ เอาเร็วไปดูที่มีตัวอะไรอีก กวาง มีตัวอะไรไม่รู้น่าจะไก่งวงของเขานี่ เอาไปทางนี้ ไก่งวง ใช่ไหม มีข้างนอกด้วยสิเขาเอ้ย นี่ โอ้โห ไก่งวง โอ้ยเขาแล้วฝั่งนู้นมีตัวอะไรอีกอะ น่ะ แพะแน่เลย แพะเขาเนี่ยเห็นไหม อย่าเข้าใกล้ครับ
แกกินได้
แพะกินหญ้าครับกินผักบุ้งลูก แพะกินผักบุ้งนะคุณขาว โอ้ เอาเขายืนหันหน้ามาพ่อ เขาหันหน้ามาพ่อ เขา <laughs> เอาครับมีหมูป่าด้วยครับลูก
พ่ออยู่ไหน
คุณเขาหมูป่าเต็มเลยครับ
หมูป่าหมูป่าไม่ใช่หมูแคะอันนี้หมู
เต็มเลยเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย หมูป่าคุณเขาบอกมา <laughs> มันคือหมูป่าครับคุณเขา อุ้ย อุ้ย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 ไว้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 ไอ้
ไปปลา
เขาครับมีควายด้วยลูก เห็นไหมเนี่ยควาย โอ้ โอ้ตรงนี้มี ท่าของแม่ไม้มวยไทยเต็มไปหมดเลยนะครับน้องๆ โอ้ พาน้อง Khunkhao มาเรียนมวยไทยที่นี่ได้นะเนี่ยดูแล้ว โอ้ เต็มเลย พาน้อง Khunkhao มาเรียนมวยไทยที่นี่ได้เลยเนี่ย โอ้โห ฝากน้องๆหนูๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้อง Khunkhao ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย